สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยในช่อง MrIseeyou นะครับ เราต้องมาพูดกันถึงเรื่องพลังปราณของอาชีพดาบช่วงช่วงอะไรเลเวล แปดสิบ จนถึง หนึ่งร้อย นะฮะผมก็จะมีปราณ แปดสิบ กับปราณ เก้าสิบ เนาะสำหรับอาชีพดาบ นะครับก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ ปราณนะฮะสี่สิบ แต้มด้วยกัน นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะอัพไปประมาณไหนนะครับ เราจะอัพไป สิบ แต้มประมาณเวลห้าก็คือเลเวลแปดสิบห้า นะครับเลเวลแปดสิบห้า เราจะอัพไปประมาณ สิบ แต้มนะครับ สิบ แต้มในหน้าที่นี้คือยังไงนะฮะหลายคน สงสัยนะฮะ นี่ สิบ แต้มก็คือ พอเปลี่ยนคลาสแปดสิบนะฮะผมเราจะได้ปราณนี้เงามืดลอบสังหารนะฮะเราก็จะอัพมา สิบ แต้มก็คือเวลแปดสิบห้า นะฮะสิบแต้มทีนี้ เราก็จะ เวลไปเรื่อยๆจนถึงเวลเก้าสิบเพื่อเอาปราณใหม่ เพื่อเอาปราณใหม่ใช่ฮะเพื่อเอาปราณใหม่ พอเราได้ปราณใหม่เก้าสิบนะฮะเราก็จะมีอีกสิบแต้มถูกต้องปะ สิบแต้มเราก็จะอัพไปสิบแต้มนะครับสิบแต้มประมาณนี้นะครับผม ที่เลเวลเก้าสิบเราก็จะมีปราณ แบบนี้นะครับ พอหลังจากเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบเอ็ดจนถึงหนึ่งร้อย เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยพอเก้าสิบห้ามันจะเต็มพอดีนะฮะยี่สิบแต้ม ทีนี้มันจะเหลือ เหลือเราก็กลับมาอัพเงามืดนะครับเนี่ยมันก็จะเต็มแบบนี้นะฮะ ก็จะจบประมาณนี้ที่เลเวลร้อย เปลี่ยนคลาสห้านะฮะ ก็เพิ่ม โจมตีของขอบเขต การโจมตีวิทยายุทธ รู้สึกว่าปานคาท่าจะเพิ่มระยะนะเพิ่มระยะ การตีกว้างขึ้นนะครับ นะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยนี้เรามาพูดถึงปานคลาสสี่เฉยๆ
물 물 교환을 하 자는 건가?
นะครับ มาพูดถึงการปานคลาสสี่เฉยๆ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อบ๊ายบายฮะ